ปลุกฉลามต้องใช้พ่อฉลามครับคำนี้อาจจะพูดได้ไม่เกินจริงฮะเพราะว่าถ้าใครเป็นแฟนชลบุรี FC ครับในปีนี้ก็ต้องบอกว่านี่คือวลีที่ณตอนนี้เนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับชลบุรีเริ่มต้นฤดูกาลนี้ครับด้วยความคาดหวังแบบเต็มเปี่ยมเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้กุนซือชาวญี่ปุ่นครับอย่างมาโกโตะเทกุระโมรินะครับซึ่งเป็นกุนซือญี่ปุ่นที่ฝีมือดีครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำทีม BG ปทุมมาแล้วด้วยเนี่ยมาคุมทีมฉลามชลพลังหนุ่มครับมีการดันนักเตะจาก Academy เนี่ยขึ้นมาในทีมชุดใหญ่หลายคนนะครับผสมผสานกับนักเตะต่างชาติที่ก็ import นำเข้ามาด้วยแต่ปรากฏว่าชลบุรีกับเทกุไม่รู้ว่าเรื่องของสีเสื้อมันไม่ถูกโฉลกหรือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผลงานของชลบุรีในยุคเทกุไม่ดีเลยครับจมในโซนท้ายตารางนะครับแล้วก็บอกว่าสุ่มเสี่ยงต่อการหนีตกชั้นอย่างมากเลยนะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยเทกุและฉลามพลังหนุ่มมันไปกันไม่รอดครับก็ต้องมีการแยกทางกันออกไปฮะจนกระทั่งได้มีการปรับเปลี่ยนครับนำโค้ชแบงค์ซึ่งเป็นโค้ชที่ทำ Academy อยู่แล้วเนี่ยก็มาคุมทีมแต่ปรากฏว่าผลงานก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นครับจนกระทั่ง2เกมล่าสุดเนี่ยมีชื่อของโค้ชเฮงครับวิทยาลาวกุลที่เป็นโอ้โหผอ. Academy เป็นผู้ปลุกปั้นเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมาคุมทีมข้างสนามมาแก้เกมข้างสนามและผลงานมันก็ดีขึ้นนะครับแม้ว่าณตอนนี้ฮะจบเลกแรกเนี่ยยังจมอยู่ในโซนท้ายตารางครับแต่ว่ามันมีพัฒนาการที่ดีครับมันมีความใจสู้มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็ใจของเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมันส่งให้กับโค้ชเฮงเต็มที่เหมือนกันโค้ชเฮงก็เปรียบเสมือนคุณพ่อของฉลามน้อยตัวนี้ครับเพราะว่าถ้าหากย้อนกลับไปเนี่ยนักเตะชุดใหญ่ของชลบุรีเหล่านี้ครับผ่านการเล่นในทีมโรงเรียนหรือว่าทีม Academy ซึ่งคนที่ดูแลภาพรวมก็คือโค้ชเฮงครับนั่นหมายความว่าโค้ชเฮงเนี่ยรู้จักเด็กๆพวกนี้เป็นอย่างดีครับรู้วิธีการใช้แล้วก็รู้ขีดความสามารถของนักเตะเหล่านี้นะฮะว่าจะใช้อย่างไรเล่นตำแหน่งไหนแล้วก็พวกเขาเนี่ยมีดีตรงไหนบ้างครับผลงานช่วงหลังครับท้ายเลกแรกมันก็เป็นคำตอบแล้วว่าโค้ชเฮงครับมาจับเด็กๆชุดนี้นักเตะชุดเดียวกับเทกุนี่แหละครับแต่ผลงานดีขึ้นเลยครับรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนนะฮะความใจสู้ความวิ่งไม่มีหมดแล้วก็ passion ในสนามครับสังเกตว่าน้องๆเวลายิงเข้าเนี่ยก็จะวิ่งไปดีใจไปกอดกับโค้ชเฮงทำให้ฉลามชลครับฉลามตัวนี้มันมีชีวิตชีวามามากขึ้นนะครับหากว่าจะให้ปลุกฉลามตัวนี้กลับขึ้นมาเนี่ยก็คนที่เหมาะสมกับการปลุกฉลามก็คือคุณพ่อฉลามอย่างโค้ชเฮงนี่แหละครับเลข2ครับไม่รู้ว่าการเสริมทัพของชลบุรีจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงการทำทีมเนี่ยจะมีแนวโน้มไปในทางไหนแต่ก็เชื่อว่าด้วยการทำทีมของโค้ชเฮงนะครับน่าจะพาเด็กๆเหล่านี้ให้โตขึ้นได้เสริมกระดูกขึ้นได้แล้วก็คิดว่าฉลามชลไม่น่าจะตกชั้นครับเพราะว่านี่คือหนึ่งในทีมที่เป็นทีมนักสู้ภูธรครับทีมจังหวัดที่ได้แชมป์ไทยลีกมาแล้วแล้วก็เป็นทีมต้นแบบของความเป็นมืออาชีพของการบริหารจัดการแบบมืออาชีพที่ชลบุรี FC เนี่ยก็ทำให้เห็นครับว่าพวกเขาอยู่มาทุกยุคทุกสมัยครับยุคที่เคยเป็นทีมใหญ่เป็นทีมลุ้นแชมป์จนกระทั่งเป็นทีมที่คอยปั้นดาวรุ่งส่งทีมชาติและอีกหนึ่งอย่างครับที่แฟนๆหลายคนที่นอกจากแฟนชลบุรีเนี่ยแฟนบอลไทยหลายคนก็เอาใจช่วยว่าชลบุรีเป็นหนึ่งในทีมที่ไม่เคยงอแงครับไม่เคยมีปัญหาเวลาเรียกติดทีมชาติพร้อมส่งนักเตะไปลุยช้างศึกทุกชุดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ให้ความทุ่มเทกับฟุตบอลทีมชาติได้เป็นอย่างดีดังนั้นเนี่ยก็ คงจะเสียดายไม่น้อยหากชลบุรีจะต้องตกชั้นลงไปแต่ดูจากฟอร์มครับนักเตะมีคุณภาพอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ดูจากฟอร์มการเล่นช่วงที่โค้ชเฮงเข้ามาทำเนี่ยก็น่าจะลอดตกชั้นได้แบบไม่ยากเสียอย่างเดียวครับถ้าเกิดว่าการทำทีมของชลบุรีเนี่ยต้องปล่อยนักเตะตัวหลักไปเพราะว่านักเตะณตอนนี้เนี่ยที่สามารถสร้างมูลค่าได้ก็ยังมีอย่างเจ้าและกฤษดากาแมนเจ้าหนึ่งชันรงค์พรหมศรีแก้วที่พอจะเรียกราคาจากทีมบรรดายักษ์ใหญ่ในไทยลีกในการขายได้เหมือนกันแต่ถ้ายังเก็บไว้ได้ก็เชื่อว่าเลข2ครับฉลามชลตัวนี้น่าจะทำผลงานได้กระโดดโตขึ้นมาอยู่กลางตารางแล้วก็น่าจะขึ้นโซนปลอดภัยแบบไม่ต้องไปลุ้นเหนื่อยท้ายฤดูกาลนะครับก็ขอเอาใจช่วยให้กับทีมชลบุรี FC นะครับเพราะว่าส่วนตัวก็ชื่นชอบการนำทีมที่ดันดาวรุ่งอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงแท็กติกของโค้ชเฮงเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ให้น้องๆเหล่านี้ได้โชว์ผลงานที่แท้จริงออกมานะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับเราจะพักเบรกไทยลีกกันเกือบเกือบเดือนฮะเพื่อเคลียร์ทางให้ทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพเดือนมกราคมนะครับก่อนจะกลับมาฟาดแข้งในเลกที่2ก็ต้องรอดูว่าชลบุรี FC ครับทีมอดีตที่เคยเป็นแชมป์ไทยลีกแล้วก็เป็นทีมที่เป็นต้นแบบของการทำทีมมืออาชีพเนี่ยจะเป็นอย่างไรในเลกที่2จะหนีตกชั้นได้หรือไม่จะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเหนื่อยจมโซนท้ายตารางแบบลุ้นกันนัดต่อนัดก็ต้องรอดูผลงานครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนชลบุรีน่าจะแฮปปี้กับการที่โค้ชเฮงเนี่ยลงมาคุมทีมข้างสนามลงมาสั่งการเด็กๆเหล่านี้เพราะว่าเด็กเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนลูกของแกครับแกทำมาตั้งแต่เป็นนักเรียนเป็นเยาวชนจนกระทั่งขึ้นชุดใหญ่ก็หวังว่าแกน่าจะตอบโจทย์การทำชลบุรีฉลามชลที่เต็มไปด้วยพลังหนุ่มแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของทีมชลบุรี FC สถานการณ์ตอนนี้ในปัจจุบันครับที่จบเลกแรกเนี่ยอยู่ในโซนท้ายตารางแต่ว่ามันมีภาพรวมที่ดีขึ้นจากการเข้ามาของโค้ชเฮงนะครับก็ต้องรอดูกันต่อฝากติดตามทุกคลิปของบอลเต็มแม็กด้วยเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารกันทั้งบอลไทยแล้วก็บอลต่างประเทศนะครับติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ